สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ 14 เดือนพฤษภาคมนะคะ สวัสดีแฟนเพจทุกๆท่านนะคะ ที่ตอนนี้เข้ามานะคะ แล้วก็อยู่ด้วยกันแล้วนะคะ สามารถพิมพ์ทักทายเข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ซิ่ง สวัสดีค่ะ คุณ อุนะคะ สวัสดีคุณ มนสยานะคะ คุณโอโน่นะคะ คุณออนใช่ไหมคะ ชื่อออนเนาะ สวัสดีค่ะ คุณเจนนะคะสวัสดีคุณดวงกมลนะคะ ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ ชื่อคุณจูนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่ทักทายเข้ามานะคะ เนาะโค้ดฟิล์มยังไม่ออกนะคะ โค้ดฟิล์มอยู่ในห้องสเวนนะคะไลน์ห้องสเวนเดี๋ยวอันนี้ขออัปเดตนะคะ แผนการเทรด กับแฟนเพจก่อนนะคะ เมื่อวานนี้เราได้วางแผนกันเอาไว้ตั้งแต่ช่วงเช้าเมื่อวานนี้ได้มั้งแต่ช่วงเช้าช่วงเวลาประมาณนี้เลยนะคะ ก่อน8โมงนะคะ แล้วก็ภาพนี้เป็นแผนที่เราคุยกันเมื่อวานนะคะ ก็คือถ้าหากว่าเราเมื่อวานถ้าใครได้ดูนะ ใครได้ดูกดหนึ่งให้หน่อยนะคะ ก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยเข้ามาที่โซนที่เรา มองว่ามันสามารถพิจารณาเข้าซื้อได้ใช่ไหมคะ หลังจากที่ราคาลงมา เส้นที่เราวางกันเอาไว้นะคะ 1810 เห็นไหมคะว่ามีการปรับตัวขึ้นนะคะ ถ้าใครเข้าซื้อตอนที่ราคาลงมาอยู่ในโซนนะคะ ก็จะเห็นว่าแน่นอนทำกำไรได้นะคะทำกำไรได้แน่นอนเลยค่ะ แล้วก็ระยะ SL เห็นไหมคะ ถ้าใครเข้าซื้อ SL ได้ให้อยู่ที่เท่าไหร่ 1806 ใช่ไหมคะ ให้ SL อยู่ใต้กรอบ demand ใต้กรอบสีเขียวนะคะ 1806 นะคะ ราคาก็มีการปรับตัวขึ้นนะคะ มีการปรับตัวขึ้น ถ้าเราวางแผนเทรดนะคะ แล้วก็ วางไม้วางออเดอร์ไว้นะคะที่ 1810 อย่างเงี้ยนะคะ โดยที่ ไม่ต้องมากังวลกับมันนะคะ ไม่ต้องมาคิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ไหม ไม่ต้องมากังวลอะไรเยอะ ไม่ต้องคิดเยอะนะคะ แล้วเราเห็นว่าตอนนี้ราคาอยู่ใน demand นะ แล้วก็ ราคาเนี่ย ถ้าหากเราเข้าที่ 1810 แล้วเราวาง SL นะคะที่ 1806 เฮ้ยมันก็ไม่ได้เยอะเลยนะระยะ SL อะไรอย่างเงี้ยเราลองคิดดูว่า 1810 กับ 1806 อะระยะ SL อะแค่ 400 จุดเองนะ ใช่ไหมคะทุกคน จะคิดเลขถูกนะ ไม่น่าจะผิด <laughs> คิดเลขถ้าเกิดคิดเป็น แบบนี้นะคะคือง่ายมากคือ SL แค่ 400 จุดนะคะจาก 1810 มาถึง 1806 ถ้า SL อยู่ที่ 1805 ก็คือเท่าไหร่คะ 500 จุด แต่เนี้ย SL 400 จุด ถ้าเราไม่ได้คิดเยอะไม่คิดมากนะคะเราวางไปเลย 1810 นะคะแล้วก็ SL อยู่ที่ 1806 ใช่ไหมคะตามแผนที่วิเคราะห์เมื่อวานราคานะคะปรับตัวขึ้นจาก 1810 เนี่ยขึ้นมาถึงข้างบนนี้นะคะก็เกือบ 2,000 จุดถ้าเราจะถือต่อนะคะถ้าเราทำกำไรได้ก็คือประมาณ 1,700 1,800 จุดนั่นเองนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับการแชร์การแบ่งปันนะคะตอนนี้อยู่ด้วยกัน104ท่านแล้วนะคะอรุณสวัสดิ์นะคะทุกๆท่านนะคะมหาเศรษฐีตื่นเช้าทุกคนขอบคุณมากเลยนะคะที่มาอัปเดตแผนนะคะจากที่เมื่อวานเราวางแผนกันเอาไว้นะคะโอ้หลายๆคนกด1นะคะเมื่อวานนี้ดูอยู่ใช่ไหมคะช่วงเช้านะคะบางคนก็อาจจะไปรอ ตอนช่วงบ่ายช่วงเย็นช่วงค่ำนะคะซึ่งบางทีอาจจะไม่รู้ว่า เต้ยมาอัปเดตให้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณจิมมี่บอกว่าอยู่ที่รัสเซียใช่ไหมคะอากาศที่รัสเซียเป็นไงบ้างตอนนี้ที่รัสเซียสถานการณ์เป็นยังไงคะออกมาใช้ชีวิตปกติได้บ้างแล้วหรือยังเหมือนที่อเมริกาไหมเหมือนที่อังกฤษไหมที่เขาได้รับวัคซีนแล้วก็เริ่มใช้ชีวิตปกติกันแล้วนะคะ สถานการณ์ดีขึ้นไหมคะ <laughs> แต่ถ้าประเทศไทยเนี่ยตอนนี้ออกนอกบ้านแบบปกติไม่ได้นะคะเต้ยนี่ไม่ไปไหนเลยถ้าไม่จำเป็นนะคะ เพราะว่าความเสี่ยงนะความเสี่ยงค่อนข้างจะสูงนะคะตอนนี้ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณก้อยนะคะสวัสดีทุกๆคนที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็ทักทายกันสวัสดีค่ะน้องโบสวัสดีค่ะคุณนพวรรณนะคะสวัสดีค่ะคุณพรปวีนะคะ สวัสดีคุณบ้านนานานะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ใหญ่ขอบคุณสำหรับการแชร์นะคะคุณพรชัยสวัสดีค่ะคุณยา NP สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เติ้ล คุณสินีพัฒน์นะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการแชร์ตอนนี้อยู่ด้วยกัน100 กว่าท่านแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะอันนี้ก็คือ <laughs> คนดูตองหนึ่งเลขสวยมากเลยค่ะแคปภาพแล้วใช่ตองหนึ่งจริงๆด้วยเมื่อกี้เห็นแวบๆตอนนี้114แล้ว นะคะ โอเคนะอันนี้เป็นแผนเทรดเมื่อวานนะคะเต้ยก็เชื่อว่าหลายๆคนสามารถเทรดทำเงินจากแผนวิเคราะห์เมื่อวานได้นะคะซึ่ง ตอนนี้ราคาก็มีการปรับตัวขึ้นมาแล้วนะคะ เห็นไหม นะคะราคาขึ้นมาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าแผนวันนี้จะเป็นประมาณไหนนะคะ กลับไปดูเดย์ต่อ ในระหว่างนี้แชร์นะคะรอเพื่อนๆนะคะรอเพื่อนๆ เมื่อคืนใครได้ดูเต้นไลฟ์บ้าง ไลฟ์เมื่อคืนนี้มี2ไลฟ์นะ ไลฟ์แรกตอน สองทุ่มครึ่ง ใช่ไหมเซตแรกอะไลฟ์อยู่คุยกันอยู่แบบโอ้โหกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มเลยใช่ไหมทุกคนบอกกำลังมันเลยอะอยู่ดีไลฟ์ตัด <laughs> ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะคะอยู่ดีๆแบบตัดกลางอากาศเลยนะคะ อาจจะแบบ อินเทอร์เน็ต สัญญาณอินเทอร์เน็ตมันขาดพอดีนะคะแล้วก็ตัดไปนะเต้ก็แบบรีบตั้งไลฟ์ใหม่เลยนะคะก็ ไลฟ์กันเมื่อคืนนี้เราคุยกันน่าจะ2ชั่วโมงได้นะคะเพราะจาก สองทุ่มครึ่ง แล้วเหมือนเราจบกันที่ประมาณ สี่ทุ่มยี่สิบสอง สี่ทุ่มครึ่งโดยประมาณอะเนาะ ดีไหมเมื่อคืนทุกคนได้เรียนรู้อะไรเยอะไหมคะอันนั้นอะประสบการณ์ตรงประสบการณ์จริงเลยแล้วก็จุดเปลี่ยนของชีวิตเลยนะคะที่ทำให้เราเนี่ยพลิกเลยนะคะเห็นไหมมันอยู่ที่วิธีการคิดของเราเลยค่ะ ดีไหมคะแบบนั้นแบบเมื่อคืนนะคะอันเนี้ยให้ทุกคนได้เรียนรู้นะถ้าเต้ยไม่มาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยเราพลิกขึ้นมาได้ยังไงเราใช้เทคนิคไหนเราใช้กระบวนการอะไรในการ แก้ไขหรือว่าแก้โจทย์ของเราตอนนั้นนะคะ ถ้าไม่เล่าให้ทุกคนฟังแบบนี้ทุกคนอาจจะไม่เห็นภาพว่าเต้ยทำยังไงนะคะ ไม่ค่อยมีใครมาเล่าให้ฟังหรอกเอาจริง <laughs> นะคะมันเป็นแบบนั้น พี่ใหญ่บอกว่าจักรวาลรับรู้ <laughs> ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการแชร์สำหรับการแบ่งปันนะคะก็เมื่อวานนี้นะคะก็มีหลายๆคนเนี่ยส่งข้อความมาบอกเต้ยนะคะส่งมาแล้วก็เต้ยก็อ่านนะคะอ่านทุกคอมเมนต์นะคะแล้วก็อ่านทุกแชทแล้วก็มีส่ง มาส่วนตัวด้วยนะคะโหขอบคุณนะคะขอบคุณคือขอบคุณอะสำหรับการ แบ่งปันอะนะคะเต้ยก็ต้องบอกเลยว่าเต้ยก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณเขาเช่นกันนะคะที่โฟกัสแล้วก็ตั้งใจที่จะ เรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองนะคะมันไม่ใช่แค่เรื่องของการเทรดนะคะทุกคน เรื่องที่สำคัญที่สุดอย่างที่เต้ยบอกเมื่อคืนนะคะก็คือ ความคิดเรานี่แหละทัศนคติเรา mindset เรานี่แหละค่ะมันสำคัญมากๆนะคะขอให้ทุกคนแบบ ดูเต้ยเป็นตัวอย่างแล้วกันเนาะแล้วก็ ต้องบอกเลยว่า ต่อให้เทคนิคโคตรดีอะเทคนิคดีขนาดไหนอะค่ะแต่ว่า เราเนี่ยไม่สามารถ control อารมณ์ตัวเองได้ไม่สามารถ control ความคิดตัวเองได้ไม่สามารถที่จะ เป็นเขาเรียกอะไรไม่สามารถที่จะยืนอยู่เหนือเหตุการณ์ได้อะถ้าเราเป็นคนแบบนั้นไม่ได้รับรองว่ายังไงอะค่ะเทคนิคดีแค่ไหนต่อให้เต้ยส่งซิกให้ก็เถอะเชื่อไหมต่อให้เต้ยเป็นคนส่งซิกให้คุณเลยอะ เทคนิคเต้ยดีแค่ไหนเต้ยส่งซิกให้คุณเทรดอะคุณก็ไม่สามารถทำกำไรจากตรงนี้ได้ นะคะลองไปดูแล้วกันเนาะถ้าใครยังไม่ได้ดูไลฟ์เมื่อคืนนะคะ เนี่ยแหละมันสำคัญมากๆเลยนะคะสำคัญมากหลายๆคนได้ดูใช่ไหมคะแล้วก็ชอบใช่ไหมคะ <laughs> เช้านี้บอสเวียแจกความสดใสหรือยังเต้ยยังไม่เห็นหน้าลูกเลยค่ะ <laughs> 7 โมงก็มาออฟฟิศแล้วนะคะลูกยังไม่ตื่นเลยนะคะเพราะว่าลูกนอนกับคุณปู่คุณย่านะคะยังไม่เห็นหน้าลูกเลยเพราะว่าช่วงนี้คุณพ่อคุณแม่เขาก็จะช่วยแบ่งเบาในตอนกลางคืนให้เต้ยได้พักผ่อนเต็มที่นะคะตอนเช้าก็จะได้ตื่นมาทำงานมาดูกราฟมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะตอนกลางคืนน้องเวก็ จะเป็นเด็กเขาเรียกอะไรเป็นเด็กอัจฉริยะนะคะเด็กอัจฉริยะตอนกลางคืนเขาจะนอนไม่เหมือนชาวบ้านนะคะ เต้ก็เข้าใจเพราะเป็นเด็กที่มีจินตนาการเยอะนะคะเวในระหว่างนี้ฝากทุกคนแชร์ก่อนนะคะในระหว่างนี้เต้กำลังเล่าแบ่งปันอะไรให้ฟังนะคะเพราะว่าตอนนี้กราฟน่าจะยังไม่มีอะไรมากนะคะเต้ก็นั่งดูอยู่เมื่อกี้เพิ่งวิเคราะห์กราฟให้นักเรียนห้องทองคำไปนะคะคนที่ take คอร์สทอง เพิ่งจบ เมื่อวานได้จุด buy แถว1810ขายหมู <laughs> ขายหมูก็ดีนะคะขายหมูได้กินหมูนะ <laughs> ถ้าไม่ขายหมูไม่มีหมูให้กินนะคะขายหมูยังดีกว่าไม่มีหมูให้กินนะคะ น้องเวเนี่ยต้องเมื่อกี้เล่าต่อนะก็คือเขาเป็นเด็กอัจฉริยะนะคะที่ พัฒนาการของเขาเนี่ยไวมากแล้วก็เขาเรียนรู้อะไรได้เร็วมากนะคะเรียนรู้อะไรได้เร็วมากแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราเลี้ยงลูกด้วยการที่ไม่ได้ห้ามเขาเขาอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยเต้ไม่ได้ห้ามลูกเลยค่ะแต่ว่าเราจะคอยดูเขานะไม่มีอะค่ะห้ามอย่างโน้นห้ามอย่างนี้เขาจะทำอะไรที่มันแลดูเหมือนจะเป็นอันตรายต่อเขาไหมหรือว่าหลายๆอย่างค่ะหลายเหตุการณ์ที่ลูกเริ่มคลานได้แล้วเขาก็จะมีการคิดการอ่านของเขาพอเขาคลานได้เริ่มเดินได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะอยากทำอย่างนั้นอยากทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆอย่างอยากจะเล่นไอในส่วนที่ไม่ควรเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเยอะนะคะมีเยอะแต่เราอะไม่เคยห้ามเลยเพราะเราก็อยากจะเห็นว่าลูกเนี่ยคิดอ่านอะไรกำลังทำอะไร นึกออกไหมคะมันเป็นจินตนาการของเด็กที่ช่วงเนี้ยในระหว่างเนี้ยตั้งแต่ที่เขาเกิดมาจนถึง ประมาณ3 ขวบอะค่ะสมองเขากำลังปั้นนะคะเด็กเนี่ยสมองของเด็กกำลังปั้นในวัยนี้นะคะก็ ถ้าใครมีลูกในวัยนี้เต้แนะนำเลยว่า ถ้าเขาคิดทำอะไรเขาอยากเล่นอะไรซึ่งเด็กเนี่ยมัน เขาเกิดมาตอนนี้เขาไม่มีกรอบความคิดนะคะกรอบความคิดเขาไม่มีมันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะไปสร้างให้เขาหรือเปล่าถ้าเราสร้างกรอบความคิดให้เขาเราไปสร้างกรอบตีกรอบให้เขาอยู่อะค่ะมันก็จะคล้ายๆเราอะ <laughs> ไม่อยากจะพูดเปรียบเทียบเลยนะคะก็คือมันจะคล้ายๆเรานี่แหละคือเราเนี่ยถูกตีกรอบมาให้อยู่แบบไหนนะคะให้มีความคิดแบบไหนเราก็โตมาแบบนั้นเลยนะคะซึ่งเต้ยเป็นคนหนึ่งนะคะที่ก็ไม่ได้โทษ ผู้ใหญ่ที่เลี้ยงเรามานะคะแต่ว่าเขาก็เลี้ยงเรามาด้วยความเป็นห่วงด้วยความหวังดีนั่นแหละนะคะเขาไม่ได้มีความรู้แบบเราไงแต่ว่าปัจจุบันได้เกิดมาได้โตมาในยุคที่เฮ้ยได้เข้าถึงอะไรหลายๆอย่างทำให้เรารู้ว่าเราจะต้องเลี้ยงลูกแบบนี้นี่หว่าอะไรเงี้ยคือเต้ก็ไปก๊อปปี้ลักษณะของ เขาเรียกอะไรอะ homeschool นะคะที่เขาเลี้ยงเด็กที่ปั้นเด็กให้เป็นอัจฉริยะค่ะเอาง่ายๆคือเต้ไปศึกษาที่คุณหนูดีเขาทำ homeschool ที่เป็นอัจฉริยะสร้างได้อะนะคะเพื่อที่จะมาดูว่าเราจะเลี้ยงลูกที่บ้านเราแบบไหนนะคะนั่นแหละค่ะน้องเวก็ เต้ไม่ได้ตีกรอบอะไรให้เขาเลยเต้ปล่อยให้เขาทำทุกอย่างเลยค่ะแต่ว่าเราจะต้องคอยดูเขานะคะคอยเขาคลานไปที่ไหนก็ตามเขาเหมือนที่ทุกคนเห็นคลิปน้องเวขึ้นบันไดอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ห้ามไม่ให้เขาขึ้นบันไดเราก็ปล่อยให้เขาขึ้นไปเลยค่ะแล้วเราก็คอยดูเขาแค่นั้นเองค่ะหรือเขาเล่น ช้อนตีเอาช้อนกับจานมาตีกันอะไรอย่างเงี้ยแบบมันอาจจะแตกได้แต่เราก็ปล่อยเขาเล่นเราไม่ได้ห้ามนะคะอย่านะลูกมันจะแตกอย่านะลูกมันจะอย่างนี้ไม่ได้ห้ามนะคะก็ปล่อยให้เขาเล่นไปเสียงดังไหมดังนะคะดังลั่นบ้านนั่นแหละค่ะแต่ว่าเฮ้ยทุกคนในบ้านเราก็เข้าใจตรงกันว่าเฮ้ยเราจะไม่ดุไม่ด่าไม่ว่าไม่รำคาญเด็กนะคะคือปล่อยให้เขาทำเลยแล้วเขาก็สนุกแล้วเขาก็มีความสุขนั่นคือสิ่งที่เรามองเขาก็คือเฮ้ยเราเห็นเขาสนุกเราเห็นเขามีความสุขเราต้องการแค่นั้นแหละค่ะแล้วก็เลยทำให้เขาเป็นเด็กที่หลายๆคนเห็นว่าเฮ้ยทำไมน้องเวอารมณ์ดีจังน้องเวยิ้มตลอดอะไรอย่างเงี้ยหัวเราะตลอดอะไรแบบนี้ค่ะเป็นเด็กอารมณ์ดีมากแล้วก็ตอนกลางคืน โหตอนกลางวันนี่คือสมองเขาโลดแล่นมากจินตนาการสูงใช่ไหมคะตอนกลางคืนไม่ต้องพูดถึงค่ะ นะคะไม่ต้องพูดถึงเลยว่าจะเป็นยังไงนะคะ เป็นเด็กที่นอนแบบ ไม่ได้อยู่เฉยๆแค่นี้ละกันนะคะไม่ได้อยู่เฉยๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้แชร์ให้ฟังนะคะเป็นความรู้เผื่อใครมีลูกมีเด็กในวัยนี้นะคะ ตอนนี้น้องเวก็วันที่23พฤษภาคมนี้ก็จะครบ1ขวบเต็มนะคะ มีคำถาม trend line ที่ low สุดเราไม่นับเหรอครับ นับค่ะ นับหมดอะถ้าอยากจะตีนะคะแต่อันนี้มันเป็นเทคนิคการตีของเต้ยนะคะซึ่งถ้าใครเป็นนักเรียนก็จะรู้ว่าทำไมถึงตีแบบนี้นะคะ นับเคยนับดีกว่ามองว่าเคยนับดีกว่านะคะเคยนับ นะเมื่อก่อนเต้ยก็จะตีแบบนี้ จะตีแบบนี้ นะคะตอนที่ไอ้พวกนี้ยังไม่เกิดนะเต้ยก็จะตีแบบนี้ค่ะ <laughs> โอเคไหมหลังจากนั้นเขามีสวิงใหม่ เราก็แค่ย้ายมาตี เอาสวิงใหม่ นะจริงๆมันเป็น อยู่ในบทเรียนนะคะอยู่ในบทเรียนก็ตามที่พี่ซิ่งบอก นะคะตามที่พี่ซิ่งบอกก็คือเราอัปเดตเป็น2สวิงล่าสุดซึ่งจริงๆอันนี้เป็นเทคนิคที่อยู่ในคอร์สเรียนนะคะในคอร์สเรียน อัปเดตเป็น2สวิงล่าสุดได้ใช้แค่ล่าสุดเสมอเทรดทองนะคะ ทำไมถึงใช้2สวิงล่าสุดอ่ะให้เป็นความรู้ในวันนี้ไปเลยแล้วกันเนาะ ตลาดทองคำไม่เหมือนตลาดคู่เงินอันนี้คือคำตอบไม่เหมือนตลาดอื่นเต้ไม่รู้นะตลาดอื่นเป็นยังไงแต่ว่า เทคนิคเนี้ยเต้ก็ใช้กับทองคำนะคะแล้วถามว่าคู่เงินที่นักเรียนเรียนไปใช้แบบนี้เหมือนกันไหมใช้แบบนี้เหมือนกัน เนื่องจากปัจจุบันนะคะมันไม่เหมือนอดีตแล้วนะคะแล้วก็ ราคาหรือว่าผู้ซื้อผู้ขาย ในปัจจุบันเนี้ยเขาไม่ได้ดูไกลอ่ะ เข้าใจเขาว่าไม่ได้ดูไกลไหมคะกด2ให้หน่อยไม่ได้ดูถึงอดีตแบบโหหลายเดือนที่ผ่านมา1 ปีที่ผ่านมา2 ปี3 ปีที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยไอ้คำที่ว่าอดีตเคยเกิดยังไงอนาคตหรือปัจจุบันจะเกิดเหมือนกันอะ แทบใช้ไม่ได้กับตอนนี้แล้วนะคะแทบใช้ไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นเวลาเราเทรดปัจจุบันนะคะเต้ให้เป็นความรู้ของวันนี้ที่ทุกคนจะได้เรียนไปเลยนะคะก็คือ อัปเดตทุกอย่างให้เป็นปัจจุบันให้หมดอะไรที่มันเพิ่งเกิดขึ้นนะคะเอาแค่นี้พอ ไม่ต้องไปดูเยอะนะคะอยู่กับปัจจุบันนะคะอยู่กับปัจจุบันไม่ต้องไปดูอดีตเยอะอดีตเนี่ยไม่ต้องไปดูไกลมากเอาแค่อดีตที่เห็นที่ไหนคะมองมาแค่ซ้ายมือเอาแค่นี้พอเอาอดีตที่เป็นปัจจุบันที่เราเห็นซ้ายมือแค่นี้พอไม่ต้องไปดูว่าไอ้ซ้ายมือนู้นมันทำอะไรกันมามันเกิดอะไรมาก่อนนะเอาแค่นี้เอาแค่นี้ให้รอดเอาแค่นี้พอนะคะดูแค่นี้พอนะคะแล้วก็สวิงอย่างเงี้ยเราก็ดูแค่ปัจจุบันก็พอนะคะเอาแค่นี้พอเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยตอนนี้อยู่ด้วยกัน167คนแล้วนะคะเมื่อวานนี้ตอนเช้าอยู่กัน200กว่าเลยเนาะ เพราะฉะนั้น ฝากแชร์อีกนะคะใครเข้ามาแล้วยังไม่ได้แชร์นะคะเผื่อเพื่อนๆด้วยนะคะไม่ใช่ดูแค่เราเอาแต่ตัวเองนะคะอย่าลืมแบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการแชร์นะคะที่หลายๆคนแชร์เข้ามาแล้วก็หลายๆคนบอกว่าจากแผนเมื่อวานนะคะทำกำไรได้นะคะแล้วก็มีการขายหมูกันไปด้วยนะคะหลายๆคนก็ทักมาบอกว่าโหเข้าเทรดตามแผนที่อาจารย์วิเคราะห์ให้เมื่อวานแล้วก็วันก่อนที่กราฟเทลงมาเยอะๆนะคะก็ตั้งแต่1เท่าไหร่นะ1840อ่ะที่เต้ยพา sell ใช่ไหมกด sell ปึ้ง จำได้ไหมที่ sell ปุ๊บอ้าวพอร์ตนี้ไม่มีตังค์นี่หว่าแล้วมันเด้งออกนะคะนั่นแหละหลายๆคนก็กดเลยตอนที่เต้ยกด sell เขาบอกโหกด sell เลยนะเพราะเห็นอาจารย์เต้ยพา sell นะแล้วลงมาเยอะมากนะคะบวกเป็นพันจุดนะคะเขาก็แบบทึ่งมากเหมือนสั่งกราฟเสกกราฟได้นะคะเต้ก็บอกว่าจริงๆแล้วมันมีแค่เทคนิคแค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นแหละนะคะที่เต้สอนนักเรียนไปเนาะทีนี้เรามาดูค่ะเมื่อวานนี้แท่ง day ปิดเป็นสีเขียวที่ทุกคนเห็นใช่ไหมคะเป็นลักษณะของ bullish ค่ะเป็น bullish เป็น แท่งเทียนที่ ราคาปิดเขียวเราจะเรียกว่าเป็น bullish นะคะถ้าราคาเนี่ยทำ low นะคะต่ำกว่า low ก่อนหน้าแล้วขึ้นมาปิดสูงขึ้นไปปิดเขียวแบบนี้นะคะแล้วก็เกิน 50% ของเขาเนี่ยเราจะเรียกเป็น bullish reversal bar นะคะหรือว่าชื่อของเขาก็คือ piercing นะคะประมาณนี้เนาะทีนี้ จำแผนที่เราคุยกันตั้งแต่วันจันทร์ได้ใช่ไหมถ้าใครไม่เคยดูไม่รู้ว่าวันจันทร์เนี่ยคุยอะไรกันไว้ก็กลับไปดูนะคะก็คือราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะลงวันจันทร์อยู่แถวนี้ใช่ไหมมีโอกาสที่จะลงมาก่อนแล้วก็ปรับตัวขึ้นกับอีกอย่างหนึ่งคืออะไรคะขึ้นไปก่อนแล้วค่อยลงใช่ไหมคะทีนี้เขาออกแบบไหนคะเขาออกลงก่อนใช่ไหมลงก่อนแล้วตอนนี้มีรูปแบบการกลับตัวมีแท่งสีเขียวนี่ละ หมายความว่าไงลงมาปุ๊บหลังจากนั้นราคาก็มีโอกาสที่จะ ขึ้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะวันนี้เนี่ยอาจจะออกหน้าตาแบบนี้นะคะวันนี้วันศุกร์ด้วยนะคะอาจจะออกหน้าตาแบบนี้เพราะฉะนั้นก็ปลายทางของเรานะคะถ้าราคาขึ้นไปถึงแผนเดิมนะคะแผนเดิมคือ50อันนี้คือปลายทางที่ราคาจะขึ้นไปถึงได้นะจ๊ะ ทีนี้มา ที่4ชั่วโมง เหมือนเดิมนะคะโซนเดิม ก็คือโซนที่ราคามาเด้ง ขึ้นไปเมื่อวานนี้นี่แหละนะคะก็เป็นจุดนี้นะคะทีนี้ ถ้าหากราคาจะขึ้นในเช้านี้ใช่ไหมคะก็ ตอนนี้เราเห็นไหมว่าราคาอยู่แถว1825นะคะเมื่อวานนี้เรานะคะวางเอาไว้ว่าจุดที่หน้าเซลล์อ่ะ คือ1830ใช่ไหมแต่ราคาเนี่ยไม่ขึ้นมานะคะราคาไม่ขึ้นมาหา1830ก่อนซึ่งราคาเนี่ย ลงไปแล้วก็ตอนนี้ยังขึ้นมาไม่ถึงแล้ววันนี้กำลังจะขึ้นมาถึงใช่ไหมคะกำลังจะขึ้นมาถึง1830ที่เรามองเอาไว้ใครจำ1830ได้บ้างใครจำได้บ้างคะถ้าจำได้กด3มาหน่อยค่ะ กด3มาหน่อย ใครจำ1830ได้บ้างคะที่เมื่อวานวิเคราะห์กันเอาไว้ ที่มองว่าถ้าราคาขึ้นมาถึงนะคะเราจะเซลล์นะคะ เดี๋ยวไปหากรอบก่อน ให้ไปทำการบ้านกันได้ไปทำมาบ้างไหมคะให้ไปฝึกดู demand supply แล้วแต่นะใครทำคนนั้นก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นนักเรียนก็จะค่อนข้างเคี่ยวกันหน่อยนะคะวันนี้นักเรียนนะคะวันนี้นักเรียนวันศุกร์ด้วยนะคะวันศุกร์อย่าลืมเข้าซูมนะคะจันทร์พุธศุกร์เนี่ยเรามีเรียนนะคะจันทร์พุธศุกร์เรามีเรียนตอนนี้ได้ปรับแผนการ coaching จันทร์พุธศุกร์ใหม่นะคะก็คือน้องต้องเนี่ยช่วยดูแล้วก็บอกว่า จะทำให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะก็ วันพุธที่ผ่านมาน่าจะได้เริ่มเข้ารูปแบบใหม่แล้วแหละเนาะแล้วก็วันนี้วันศุกร์นะคะก็จะเป็นการวางแผนการเข้าเทรดตาม checklist นะคะที่เราเรียนไปในคอร์สทั้งหมดนะคะวันจันทร์กับวันพุธนะคะก็จะเป็นเรียนเทคนิคนะคะตามคอร์สนะคะ coaching เทคนิคข้อ1ถึงข้อ3ในวันจันทร์นะคะ แล้วก็วันพุธจะเป็น coaching เทคนิคการเข้าเทรด ข้อที่4 5 6นะคะพอวันศุกร์ก็คือเอา6ข้อมายำรวมกันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้วันศุกร์เดี๋ยว โค้ชนะคะโค้ชต้องก็จะพา วางแผนแบบเป็น multi time frame นะคะในการเข้าเทรดนั่นแหละค่ะเนาะ เรื่องตีกรอบก็ไปดูได้นะคะไปดูได้ไปทำการบ้านได้ใน เรื่อง4 pattern นะคะ demand supply ทีนี้1830หลายๆคนจำได้นะคะเพราะฉะนั้นก็วันนี้เนี่ยถ้าราคาขึ้นมาที่โซนนี้ใช่ไหมคะมีโอกาสนะคะที่อาจจะปรับตัวลงตามแผนของเราแต่ อาจจะย่อน้อยนะคะย่อไม่เยอะก็คือแถว1830ถึง34หรือ35นี่แหละกรอบเนี้ยของเขานะคะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ คือเราถ้าเรา sell นะคะถ้าบวกได้เราก็เก็บทำกำไรนะคะราคาจะย่อกลับมาแค่20ก็ได้หรืออาจจะย่อลึกลงไปที่ข้างล่างก็ได้นะคะอันนี้คืออาจจะย่อมาแค่20แล้วก็ขึ้นต่อหรืออาจจะย่อกลับมาที่ demand ข้างล่างอีกรอบนึงที่ขอบ demand ตรงนี้อีกรอบนึงก็ได้ขอบ demand ตรงนี้อยู่แถว1817 1815โดยประมาณ1817 1816โดยประมาณนะคะอาจจะย่อมาถึงตรงนี้นะคะ ทีนี้วันนี้เราโฟกัสไปที่การ buy เป็นหลักนะคะเพราะว่าเมื่อวานแท่ง day ปิดเขียวนะคะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ถ้าราคาย่อมาจะเป็นจุดแรกที่เรา buy นะคะ เป็นจุดแรกที่เราจะ buy ขึ้นไปนะคะ จุดที่2ก็คือถ้าราคาหลุดลงมาใช่ไหมคะหลุดลงมาปึ้งจาก30ลงมาถึงตรงนี้ ก็จะเป็นจุดที่เราจะ buy นะคะ แค่นี้แหละ นะมีแค่นี้นะคะจุดเข้าซื้อมี2จุดนะคะจุดเข้าซื้อมี2จุดราคาไม่ควรชนะโลเมื่อวานนะคะ ราคาไม่ควรชนะโลเมื่อวานเพราะฉะนั้นถ้าใครแบบมองบายแล้วก็จะปล่อยให้ลากมองว่าต้องขึ้นแน่ๆ อันนี้เขาเรียกว่าติด bias นะติด bias เข้าใจใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าแพ้ก็ต้องยอมแพ้ตามแผนนะคะโอเคไหมคะไม่ติด bias นะทุกคน ถ้าเกิดว่าคุณติด bias แล้วราคาหลุด low หลุด1810แล้วยังไม่ยอมปล่อยนะคะอันนี้ก็คือตัวใครตัวมันแล้วนะคะอันนี้เต้ไม่อยู่ด้วยแล้วนะเพราะฉะนั้นก็จะมีตรงจุดนี้นะคะที่มองว่าสามารถ buy ได้นะคะถ้าใครเข้า1820นะคะโซนนี้แถว1820นะคะก็ระยะ SL เดี๋ยวนะจากตรงนี้ ระยะ SL เนี่ย ได้ให้ความเสี่ยงให้ทุกคนลดความเสี่ยงที่กรอบนี้นะคะสมมุติว่าเราจะใช้ความเสี่ยง 2% ใช่ไหมคะปกติเราจะใช้ความเสี่ยง 2% ทุกคนก็ใช้แค่ 1% พอเข้ากรอบนี้เพราะว่ามันมีโอกาสลงมาข้างล่างตรงนี้ 1% นะคะถ้าราคาหลุดลงมา SL 300 จุดพอค่ะแถว1818หรือ1817อะไรเงี้ยเข้าที่1820 SL 1817นะคะตรงชุดนี้นะ1817 เข้า 1820 SL 1817 นะคะ แล้วก็ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย SL แม่งอยู่ตรงจุดเข้าข้างล่างพอดีเลยนะคะ ทีเนี้ยไม่ต้องไปสนใจว่าSL อยู่ตรงนี้พอดีเลยนะคะสำคัญที่ตอนที่ราคาลงมาเนี่ย ให้เราเช็คอีกทีหนึ่งว่าตรงแถวเนี้ยราคาลงมาปุ๊บมีรูปแบบแท่งเทียนการกลับตัวไหม ถ้าไม่มีมีโอกาสที่จะหลุดลงไปข้างล่างต่อนะคะ เพราะว่ามันเป็นพฤติกรรมทองอะถ้าใครเป็นนักเรียนทองนะคะ เป็นนักเรียนทองจะรู้ว่า มันมีโอกาสที่จะหลุดลงไปข้างล่างได้นะคะ ด้วยพฤติกรรมที่เขามาทำอะไรบางอย่างแถว 1830 นะคะ แต่ทีเนี้ยแท่ง day อ่ะมันบอกว่ามันจะขึ้นนะคะ เราจะไม่ติด bias เราจะเทรดตามพฤติกรรมไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้ ถ้าหากราคาลงมาแถว 11817 1816 ตรงนี้นะคะ ให้เรารอดูว่ามีแท่งเทียนกับตัวที่จะเป็นเขียวกลับขึ้นไปหรือเปล่า ถ้ามีใช่ไหมคะ เราค่อยมา buy อีกรอบหนึ่งโอเคไหม เราค่อยมา buy อีกรอบหนึ่งก็ใช้ความเสี่ยงส่วนที่เหลือในการเข้าเทรดนะคะ อ่ะ มาต่อกัน ถ้าหากว่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยปลอดภัยเลยแถวนี้อาจารย์ มันมีโอกาสเทอ่ะ ไม่ปลอดภัยทำไงนะคะ โอเค เราเรียนรู้พฤติกรรมไป เราไม่ต้องเข้าเทรด แต่ทีนี้ จุดที่มองว่าอ่ะปลอดภัยนะคะ จะเป็นแผนนี้ อีกแผนหนึ่ง ก็คือให้ราคาเนี่ยชนะ 1830 ไปเลยนะคะ แล้วก็รอย่อ buy นะให้ชนะ 1830 ไปเลยนะคะ คือจะเป็นอีกแผนหนึ่งที่เรามองว่าเนี่ยแหละ ถ้าชนะได้ขึ้นต่อนะ ชนะได้ขึ้นต่อแล้วปลายทางก็คือไปที่ 40 แล้วก็ไปที่ 50 นะคะ ระยะทำกำไรของเราเนี่ย500ถึง1,000 จุดเนี่ยสบายๆนะคะ เพราะว่าจาก 30 ขึ้นมาถึง 35 ก็ 500 ใช่ไหม แล้วก็ขึ้นไปถึง 40 ก็1,000 จุด แล้วก็ขึ้นไปถึง 1850 ก็ไกลเลยอ่ะ 2,000 จุดนะคะ ว้าว อยู่ด้วยกัน 200 กว่าท่าน สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามานะคะ ใครเพิ่งเข้ามาก็เดี๋ยวมาดูย้อนหลังได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังจะ8โมง10 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องไป วิเคราะห์แผนเข้าเทรดให้กับนักเรียนนะคะ ในห้องสเวนต่อนะคะ โอเคนะ แนวรับอยู่ที่เท่าไหร่ หมายถึงแนวรับตรงไหนเอ่ย อันนี้ไงคะแนวรับ ตามจุดที่ได้บอกเนี่ยค่ะ เห็นไหมกรอบนี้ก็คือ 1830 เนี่ยค่ะ ถ้าราคาขึ้นยืนได้ย่อ buy นะคะ ส่วนข้างล่างคือเท่าไหร่คะ 1820 แล้วก็กรอบล่างเนี่ยเป็น 1817 1816 นะคะ ที่จะพิจารณา buy ตามลูกศรนี้เลยค่ะ ที่สามารถ buy ได้ ส่วนแผนที่คุยกันเมื่อวานนะคะ แผน sell มีแค่แผนเดียวค่ะ ตอนที่ราคาขึ้นมานะคะ ครั้งแรกที่ราคาเข้าโซน 1830 ถึง 1834 จะเป็น จุดที่เราสามารถ sell ได้ตามแผนเมื่อวานนะคะ ตามแผนเมื่อวาน โอเคนะ กรอบตียังไง กรอบของ supply ก็ตีใน time frame ที่เจอเขาอะค่ะ เหมือนอันเนี้ยเต้ตีใน time frame ที่เจอเขาก็คือตรงชุดนี้ ส่วนในข้างล่างเนี่ยเต้ตีใน time frame ที่เจอเขาก็คือตีมาจากไหนคะ4 ชั่วโมงนี่ไงคะเราเจอใน time frame ไหนเราตี time frame นั้นเลยค่ะ โอเคนะ งั้นก็เดี๋ยวใครเป็นนักเรียนนะคะ เดี๋ยวตามมาในห้องสเวนนะคะ มาดูว่าราคาจุดเข้าเทรดแล้วก็พฤติกรรมต่างๆ ตาม checklist นะคะ ที่เราจะเข้าเทรดกันนะคะ จะต้องรอพฤติกรรมแบบไหนบ้างนะคะ แล้วก็ราคาเท่าไหร่ที่เราจะเทรดกันเนาะเดี๋ยวเจอกันในห้องสเวนนะคะ กับโค้ชฟิล์มค่ะสำหรับเช้านี้ก็เป็นเช้าวันศุกร์นะคะ ซึ่งเราจะเจอกันอีกทีในหน้าเพจเนี่ยกับการวิเคราะห์ทองแบบนี้คือวันจันทร์นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีวันจันทร์ขอให้ทุกคนรักและสนุกกับการเทรดนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ